สถานที่แห่งนี้อยู่ที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นรอยต่อกับอำเภอนาจะหลวย เดินทางมาถึงพื้นที่สมรภูมิช่องบก จุดแรกนะก่อนที่จะถึงเนิน 500 ผมก็จะเห็นเป็น นี่เลยเป็นพวกระเบิดพวก RPG ต่างๆ ที่เก็บกู้หลังจากมีการปะทะสู้รบกันเสร็จในปี 2530 ไม่ว่าจะเป็นปิ่นโตเนี่ยลูกคอ 60 ลูกคอ 120 มีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกปรส อันนี้คืออาวุธต่างๆที่เก็บกู้ได้ส่วนหนึ่งนะฮะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เก็บกู้ได้ส่วนหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นลูกคอ 120 นี่เลยจะเป็นหมวกของทหารนะเฮ้ยจับไปจะระเบิดไหมเนี่ย เรียกว่าเป็นหมวกครับบ้าเป็นหมวกของไอ้แก้วแก้วก็คือพวกเวียดนามเหนือเวียดนามใต้แหละ อันนี้จะเป็นพวกฝาเรียกว่า ฝาซองกระสุนใส่ซองกระสุน อันนี้จะเป็นปรสนะหางปรสแล้วก็นี่จะเป็นคอ 120อ่ะไม่รู้ว่าฝั่งไหนไทยฝั่งไหนเขมรนะทุกคนดูเอานะ เห็นไหมตรงนี้นี่คือพื้นที่รบเก่านะฮะพี่น้องทุกคนนะครับ แล้วก็จ่าสมชายเสียชีวิตอยู่ที่นี่ หลังจากจะเข้าตีเนิน 500นะโดนปรสของไอ้แก้วเวียดนาม มาดูฐานอนุสรณ์ของจ่าชายว่าเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ นะฮะเห็นไหม จะมีทหาร2คนยืนอยู่หาทหารฝั่งปีกซ้ายก็จะถือ RPG ฝั่งปีกขวาก็จะถือปืนคอ 60 ฝั่งตรงกลางก็จะถือปืน กลแม็ก58กระสุนขนาด 7.62 อันนี้คือบังเกอร์นะตากล้อง บังเกอร์ บังเกอร์มีไว้เพื่ออะไร หัวหน้าเฮาบังเกอร์มีไว้เพื่ออะไรเป็นจุดตรวจการ จุดตรวจการยามคอยเหตุคอยสังเกตการว่าฝ่ายของข้าศึกเขาทำอะไรบ้าง เมื่อเราสามารถตรวจการด้วยกล้อง night vision กล้อง Leica เมื่อรู้ว่าข้อมูลของข้าศึกเขาทำอะไรบ้าง เราก็รายงานไปที่บก.ร้อยนะนี่คือจุดตรวจการ เวลาเขาเข้าเวรไม่ใช่ยืนอยู่ข้างนอกนะ ทุกคนเขาไม่ได้ยืนอยู่ข้างนอกนะเขาเข้าไปข้างใน นี่คือหน้าตาข้างในของมันตากล้องมาดูเลย นี่นะฮะเห็นไหม จะมีจุดของการตั้งปืน เขานั่งก็ได้ยืนก็ได้ยืนดูไป ถ้าเจอรถของเวียดนามมาเอ้ยรายงานไปยังบก.ร้อยเจอรถของทหารสป.ลาวมาก็รายงานไปยังบก.ร้อย เรียกว่าบังเกอร์แล้วก็กระสอบทรายมีไว้เพื่ออะไร เพื่อป้องกันนะป้องกันเกี่ยวกับพวกลูกคอพวกปรสเรียกว่าบังเกอร์นะเสริมความมั่นคงณที่หมายของทหารราบนี่ยามคอยเหตุ ก็จะให้ทหารขึ้นไปเป็นจุดตรวจการ ปัจจุบันถือว่าเป็นจุดตรวจการใช้สำหรับชมวิวโอเคนะครับสำหรับวันนี้หัวหน้าเผ่าก็ จะพาเดินดูไปเรื่อยๆพอหอมปากหอมคอตากล้องแพไปทางโน้นนะเห็นน้ำไหมเห็นแม่น้ำไหม ที่มีข่าวว่าโอ้โห ทหารแก้วเนี่ย เวียดนามเนี่ยวางยาพิษวางยาเบื่อเขาบอกว่าถ้าทหารไทยอ่ะกินน้ำนี้เนี่ย ถ้าทหารไทยกินน้ำนี้เนี่ยจะตายหมด เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันใส่ยาพิษที่เห็นไหม เนี่ยมันใส่ยาพิษ แต่ทหารไทยเขาหมดประดับชุ่มประดับว่าโอ้ยไม่กลัวหรอก แม่งกูอดน้ำจะเป็นจะตายถ้าไม่กินน้ำกูก็ตายตายไม่ตายตายมีสองอย่างตาย ยังไงก็ตายก็เลยพากันกินน้ำบ่อนี้ไปสรุปแล้วคือไม่ตายผมเคยสัมภาษณ์คนหนึ่งนะฮะ ลูกระเบิดแล้วครับ
ลูกหนึ่งมันมีหลุมหลบภัยตรงนี้
อ่าฮะอ๋อ
เห็นไหมพ่อยังอยู่ยายสีข้าวตรงนั้นอ่ะ มันมีถังน้ำอยู่เนี่ยนะ
ครับ
เนี่ย
เนี่ยนะ
ใช่
ไอ้แตกๆเนี่ยนะ
ใช่
โอ้
เพราะว่ามันตกเนี่ยตรงต้นมะพร้าวน่ะตกต้นมะพร้าว
ตกตรงนี้เลยอ๋อไอ้ตรงข้างบนนี้สะเก็ด
ใช่ ตกนี่ลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่งตรงหน้าลูกหนึ่งข้าง
ตกสี่ลูก
สี่ลูกบริเวณบ้านหลังนี้
ครับ